อ้ายก็พาแต่เจ้ากินข้าวกับป่นบ่แปลกดอกที่น้องบ่สนใจ นี่ล่ะพี่น้องก็มีส่ำนี้แหละครับผมบ่แปลกดอกเนาะผู้สาวเขาบ่แลป่นกุ้งครับ มาครับพี่น้องป่นกุ้งครับ <laughs> สวัสดีครับ อยู่กับช่องม่อน Wy ครับบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเนาะสบายดีสุผู้สุคนครับ Good morning เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศแน่อยู่เกาหลีแน่ครับ อันยองฮาเซโยมื้อนี้ตื่นแต่เช้าจักหน่อยครับมื้อนี้จะได้ไปตัดหญ้าถึงสิร้อนกับเชฟแบงค์ <laughs> ได้รับมอบหมายให้ตัดหญ้าครับเมื่อวานตัดแล้วสนามหนึ่งครับบ่มีผู้ตัดเด้บัดนี้ ได้รับ มาอยู่ก่อนเขาก็นี่เดี๋ยวจะตัดให้เด็กมันดู <laughs> บ่มีคนตัดเป็นครับเดี๋ยวสิตัดหญ้าแล้วแล้วก็จะไปเฮ็ดอิหยังแหน่มื้อนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ บางคนก็อยากรู้ว่าอยู่นี่เฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ นอนวันมีเวลานอนวันบ่เดี๋ยวสิไปติดตามเบิ่งครับ อ่ะสักครู่โอ้นี่ก็เป็นรถประจำตำแหน่ง <laughs> มีรถประจำตำแหน่งเด้ไอ้แบงค์อยู่นี่ต้องมีรถประจำตำแหน่งเด้ของไอ้แบงค์มีไป ของไอ้แบงค์นี่รถซุกประจำตำแหน่ง
นี่ผมว่า บี เอ็ม ครับ
บี เอ็ม เลยติ
บี เอ็ม ดับเบิลยู
<laughs>
ไม่ใช่ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู
ครับ เติมน้ำมันรุ่นใดบุนี่รถตัดหญ้าก็ได้ คนไม่เมื่อยบ่จวดเลยว่ะ <laughs> เป็นนำคนตัดดอกพี่น้องปวดแขนต้องเอาแนวมามัดไว้คันเร่งมัน ปวดแขนเรามันจะกำตลอดเนาะมันมันมันได้ปล่อยได้กำแต่ว่าเราก็มัดไว้ซะ
ว่ามันหัวทั้งเลยเหรอ
หือ
มันน่าเต็ม
อ้าวเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะก็สิปัดกวาดทำความสะอาดกินข้าวครับกินข้าวกินน้ำเรียกแล้วเรียกแล้วแต่ทางนี้ทันได้ตัดพี่น้องเครื่องมันพัง <laughs> เดี๋ยวไปทำความสะอาดครับบ่หลายดอกเอาน้อยเดียวครับตัดมื้อละหน่อยมันร้อนครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปกินข้าวกันครับทำความสะอาดอันนี้ก่อน อืมสวัสดีครับมื้อนี้ก็รดน้ำยามแลงภารกิจสุดท้าย <laughs> มื้อนี้ผมมีแนวเว้ามื้อหนึ่งเพราะว่ามื้อนี้อั่นมีคนมาแต่ไสอีกนะครับเนาะผมมีเรื่องหนึ่งที่แบบแบบฮาๆเนาะมาเว้าให้ฟังว่าแบบบางบางคนมาแต่ไสอีกก็บ่ได้ถ่ายแล้วก็อ้ายก็บ่ได้รับไว้นะครับ แต่ว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบตลกๆฮาๆนะครับเนาะมีมีสองสามสองสามคนครับที่เข้ามาสองสามคนเนาะที่เข้ามาแล้วก็แบบตลกๆคนหนึ่ง <laughs> ไอ้มาแต่ไสบุพี่น้องดีดเด้ดีดมาเลยดีดมาสงักสงักเอาครับผมมาเว้ากันต่อว่าหันท่อแตกเหตุฉุกเฉินกับเว้าฮอดเนาะครับ มีคนที่เข้ามานะครับอย่างดีดเลยเข้ามาคนหนึ่งขี่มอไซค์มาผมก็โบกรถอยู่กับโต่งนะครับเนาะว่ามาหาอ้ายเพิ่นว่าสิมาหาอ้ายเพิ่นว่างึกงึกแงกงักงักงักมาเลยล่ะเติมมาเต็มถังเลยว่าสิบ่อยากมาอยู่นำอ้ายเพิ่นว่า มาบอกผมเนาะผมก็โอ้ผมก็บ่กล้าไปบอกเลาแหล้วเนาะเพราะจั่งนั้นเลาก็อารมณ์บ่ค่อยดีปานใดนะครับเนาะแต่กี้โต้งก็ให้โต้งไปบอกโต้งก็โต้งบ่กล้าโต้งก็บ่กล้าบอกคือกันโต้งว่าเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่หนีบัดนี้ ช่วงหั้นโต้งก็บัดถูกทำโทษพอดีเนาะไอ้โต้งที่ว่าไอ้โต้งได้วิดพื้นเนาะดันพื้นเนาะแกก็ว่า ผมสิดันพื้นอยู่นี่จนกว่าอ้ายสิสิไปเอิ้นให้เพิ่นว่าเพิ่นก็ดันพื้นไปอ้ายสิให้เฮ็ดจักเที่ยเพิ่นว่า <laughs> ไอ้ม่อนไอ้พี่ม่อนสิบครั้งพี่โต้งสิบครั้งคนก็เหลียวเบิ่งบักหลายเนาะสักลายเต็มโตเลยเนาะสักลายเต็มเลยเต็มโตเต็มหน้าเลย แบบฮาผมเบิ่งแล้วก็ <laughs> โอ้ก็บ่กล้าบอกให้แหล้วเนาะมันเราถึงอารมณ์บ่ดีคือแต่กี้เดี๋ยวนี้พร้อมนะแต่กี้ก็งานเวียกหลายมันก็ยาก การยากงานหลายอย่างเนาะครับก็อีกบัดหนึ่งบัดนี้เคสหนึ่งบัดนี้ อันนี้ผ่านไปเนาะก็เลย เออ อันนี้ก็ไอ้โต้งก็เลยให้เงินไปครับไอ้โต้งก็มีเงินติดตัวอยู่บ่กี่บาทดอกแต่กี้ก็บ่มีเงินติดตัวกันดอกไอ้โต้งก็เลยให้ ให้เขาไปนะครับที่กลับบ้านไปติดตัวบ่รู้ว่าจักบาทให้เติมน้ำมัน ตอนนั้นผมก็บ่มีเงินติดถุงเนาะเพราะว่าอยู่นี่ผมก็จะบ่ค่อยได้พกเงินดอกโต้งกับผมก็บ่ค่อยได้มีดอกครับก็มีสิบมีซาวมี เอฟ ซี ส่วนหลายสิเป็น เอฟ ซี เพิ่นแบบเวลาไปโบกรถจั่งซี้นะเพิ่นก็สิทิปให้ร้อยหนึ่งแหน่ห้าสิบบาทซาวบาทแหน่ก็ได้ใช้เงินตรงนั้นล่ะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้ใดมาเที่ยวบัดนี้ไอ้โต้งก็ส่งกลับบ้านไปบ่กลับบ้านไปไปผิดทางพี่น้องลืมบ้านเจ้าของ <laughs> ฟ้งก็กลับมาอีกมาขออีก <laughs> กลับมาขออีกโต้งว่าตั๋วกูเดะนี่เนาะเพิ่นว่า <laughs> ไอ้โต้งก็หัวโต้งแฮ่งเว้าตลกครับบัดนี้เคสต่อไป แขนขาดพี่น้องแขนขาดก็มีเดะขาดสองข้างเลย มาหามาอยู่ว่าสิอยากมาอยู่กับอ้ายผมก็งงว่ามาเฮ็ดหยังน้อวะแขนขาดทั้งสองข้างเลยย่างมาย่างมาแต่ไกลไกลพู้นแหละกะว่าสิมาอยู่ มันก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ มันก็มีเวียกมีหยัง ถ้าเฮ็ดช่วยงานได้อ้ายก็ว่าอ้ายสิเอาไว้อยู่ บัดบ่มีแขน มันก็ เลาจักสิอยู่จั่งใดเนาะ มันก็ยากเนาะครับ อยู่นี่คันบ่มีผู้ช่วยเหลือบ่มีหยังมันก็ยาก ผมก็ ก็งงอยู่เนาะ มาแต่ละคนนี่มีแต่แบบแปลกแปลก แต่ว่าผมก็แปลกพอแรงแล้ว แต่ละคนมาอยู่นี่มีแต่ มีแต่ เอาง่ายง่ายมีแต่แปลกแปลกเลยครับ <chuckles> คนดีดีนี่หายากครับ แต่ผมก็ โอ้ แต่ผมก็ปวดหัวนำเจ้าของคือกัน ผมก็แปลกเดะ บ่แม่นว่าผมบ่แปลก ผมก็แปลกแปลกคือกัน เพี้ยนเพี้ยนนะพี่น้อง เพี้ยนคือกัน หลายสิ่งหลายอย่างหลายคนมาอยู่นี่ แต่ละคนนี่ ฮ้วย ก็จั่งว่าล่ะเนาะ ก็คนเคยเล่นหลายอย่างมาเนาะ เคยก็เอาเกเรล่ะ เล่นนั่นเล่นนี่ ก็แต่ละคนก็มีนิสัยส่วนตัวจนบ่ให้สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้จนบ่มี บ่มีอิหยังเกาะ บ่มีที่พึ่งก็เลยมาอาศัยอ้ายเลาก็บ่ได้ ก็เข้าใจกันเนาะครับเนาะ ถ้าทุกคนมี ถ้าทุกคนมีอิหยังเกาะ มีอยู่มีกินดี ฐานะดี มีชีวิตที่ปกติก็ ก็สิบ่ได้ย่างมาตรงนี้ดอก ผมคิดว่านะ ทุกคนมานี่ก็ต้องมีปัญหา มีอิหยัง มีความคิด หรือว่าอิหยังเกาะล่ะ มีจุดประสงค์ที่ว่าจะมานี่ก็เข้าใจครับ เข้าใจ ถ้าทุกคน perfect ทุกคนก็บ่มานี่ดอกเนาะครับเนาะ ทุกคนก็อย่าไปว่าเพิ่นดอกผู้ใดมาผู้ใดไปก็บางคนก็อยากมา บางคนก็ไป บางคนก็ถามหา บางคนผมก็บ่อยากตอบ บางเที่ยมันก็ไปทำร้ายเขาเนาะครับเนาะ เป็นทำร้ายเขา เรารู้ไปมันก็บ่มีประโยชน์ดอก เราด่าเขาไปก็ส่ำนั้นล่ะครับ เราด่าไปก็พอสูนสูน พอด่าเล่นด่าหัวไปซื่อซื่อ แต่ว่าเขามันอาจจะไปทำร้ายชีวิตเขาที่ออกไปข้างนอกครับผม เวลาเขาออกไปสู่สังคมข้างนอก เขาเฮ็ดงานก็ให้เขาไปเจอโอกาสที่ดีครับ เขามาตรงนี้ บ่แม่นด่ากันแค่ม่วนสนุกสนานเฮฮาไปซื่อซื่อ เจ้าของก็มีฐานะดีอยู่แล้ว มีอยู่มีกินดีอยู่แล้วก็อย่าไปว่าเขาเถาะเนาะครับเนาะ หลิโตนเขา ผู้เขามาอยู่นี่เขาออกไปเขาก็มีจุดประสงค์แตกต่างกันออกไป ก็บ่ต้องอยากอธิบายหลาย เพราะว่าคนส่วนหลายก็คิดแต่ว่าเขาบ่ดีเขาบ่ดี มันก็มีหลายเหตุผลหลายปัจจัย ตามความคิดของแต่ละคนที่ออกไปเนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ